กลุ่มดาวมงกุฎใต้ มงกุฎของคนยิงธนู Sagittarius กลุ่มดาวนี้มีวัตถุท้องฟ้าอะไรให้ดูบ้าง เรามาชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องกลุ่มดาวเล็กๆ ข้างๆ กลุ่มดาวคนยิงธนู นั่นคือกลุ่มดาวมงกุฎใต้ Corona Australis หนึ่งในกลุ่มดาวดั้งเดิมของโทเลมี 48 กลุ่มนะ ก็คือของมงกุฎใต้นั่นเอง มงกุฎใต้ก็ต้องมีกลุ่มมงกุฎเหนือนะ มงกุฎเหนือเนี่ยก็เคยเล่าไปแล้วในก่อนหน้านี้นะ คลิปก่อนๆ ซึ่งกลุ่มดาวมงกุฎเหนือนี่อยู่ตรงไหน จำได้ไหม มงกุฎเหนือนี่ อยู่ตรงนี้ Corona Borealis อยู่ข้างๆ Hercules กับกลุ่มดาว คนเลี้ยงสัตว์นะ อันนี้คือมงกุฎเหนือ แล้วมงกุฎใต้ก็จะอยู่ฝั่งด้านใต้นะ นี่คือ Corona Australis ซึ่งตำแหน่งการสังเกตไม่ยากเลย เรามองไปที่กลุ่มดาวแมงป่อง กลุ่มดาวคนยิงธนูของเราที่เราชอบดูทางช้างเผือกบริเวณใจกลาง ใจกลางช้างเผือกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้ว Corona Australis ก็คืออยู่ใต้ต่อกลุ่มดาวคนยิงธนูนั่นเอง ไม่ได้ยากเลยสำหรับกลุ่มดาว มงกุฎใต้นะ กลุ่มดาวมงกุฎใต้เนี่ยก็ ไม่มีดาวสว่างเลยหรอก แต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสังเกตได้ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้ามองจากกลุ่มดาวคนยิงธนูเนาะ เนื่องจากว่าอยู่ในโซนกลุ่มดาวคนยิงธนู เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นตกก็อิงตามกลุ่มดาวคนยิงธนูเนาะ สามารถเห็นได้ตลอดทั้งคืนในช่วงประมาณราวๆเดือนมิถุนายน ถ้าต้องการสังเกตเห็นในช่วงเช้ามืดแนะนำเป็นช่วงเดือน ปลายเดือนมกราคมจนกระทั่งถึงเดือน พฤษภาคมนะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการสังเกตในช่วงหัวค่ำแนะนำเป็นช่วงกรกฎาคมถึง ราวๆต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเดือนธันวาคมมกราคมเนี่ยช่วงนี้สังเกตเห็นยากเนื่องจากเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านบริเวณกลุ่มดาวคนยิงธนูนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่ากลุ่มดาวมงกุฎใต้เนี่ย จะมีวัตถุท้องฟ้าอะไรให้ดู มันมองยังไงเป็นมงกุฎ มันก็จะมองในลักษณะเป็นรูปยูเบี้ยวๆอย่างนี้เนาะ กลุ่มดาวนี้ก็เป็นมงกุฎของคนยิงธนูนี่แหละ คนคนนี้เนาะที่เป็นกลุ่มดาว Sagittarius นั่นเอง มงกุฎนี้ก็ ไม่ได้ มีตำนานอะไรมากมายหรอก แต่ว่าก็มีเรื่องราวเทพนิยายอยู่บ้าง เดี๋ยวลองไปฟังดูใน constellationguide.com นะ ว่าแต่วัตถุท้องฟ้าเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยๆมาดูในกลุ่มดาวนี้กันนะ เป็นกลุ่มดาวเล็กๆ ที่มีวัตถุท้องฟ้าให้ดูเหมือนกัน ดาวที่สว่างที่สุดก็คือ Alphecca Meridiana เนาะ ก็คือดาวตรงนี้เนี่ย ก็จะมีชื่อดาวแปลกๆอยู่เหมือนกันเนาะ แต่อันดับความสว่าง 4.1 ชื่ออาจจะดูแบบไฮโซนิดนึง แต่ว่า ไม่ได้สว่างเนาะ การขึ้นตก กลุ่มดาวนี้จะขึ้นตกเพราะว่ากลุ่มดาวคนยิงธนู ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงทางใต้นะ สูงไปบนขอบฟ้าทิศใต้ และก็จะตกทางท้องฟ้าทิศตะวันตกเฉียงใต้แบบนี้นะครับ โอเค นี่คือกลุ่มดาว Corona Australis หรือกลุ่มดาวมงกุฎใต้ เราไปดูวัตถุท้องฟ้ากันดีกว่า ไปชมกันเลย เอาละ เรามาดูวัตถุท้องฟ้าในกลุ่มดาวนี้กันนะครับ ก็ มีอะไรบ้างเนาะก็จะมีดวง มีดาวคู่อะไรให้สังเกตอยู่บ้างเนาะนั่นคือตรงนี้เนาะแคปป้าเนาะดาวแคปป้าตรงบริเวณมงกุฎฝั่ง มงกุฎใต้นะ ฝั่งที่อยู่ติดคนยิงธนูนะอันนี้ก็คือดาวแคปป้า Corona Australis นะซึ่งอยู่ตรงนี้พอดีก็จะเป็นดาวลักษณะดาวคู่ที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ห่างกันขนาดไหนก็ห่างกัน 21 ฟิลิปดาเนาะใกล้มากๆเลยนี่ เห็นไหมมีแคปป้า1กับแคปป้า2ก็สามารถมองเห็นได้จากกล้องโทรทัศน์นะครับ แล้ววัตถุท้องฟ้าอื่นๆก็จะมีอะไรบ้างก็จะมี NGC 6723 เนาะ จริงๆอันนี้อยู่ในเขตกลุ่มดาวคนยิงธนูแต่ว่ามันใกล้กับตรงนี้บ้างก็แนะนำให้ชมแล้วกันเนาะมันอยู่ใกล้ๆเขตกลุ่มดาวนี้ 6723 เนี่ยก็ เป็นกระจุกดาวทรงกลมอันดับความสว่างประมาณ 7.7 นะครับประมาณราวๆ7ซึ่งไม่ได้สว่างเท่าไหร่แต่ว่ามันอยู่เขตใกล้เคียงกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ลักษณะของเนบิวลาตรงนี้เนาะ NGC 6729 แล้วก็ 6726 ตรงโซนนี้เนาะจะเป็นโซน เนบิวลาที่อยู่ใกล้เคียงกัน ซึ่งมันจะเป็น 6726 27 แล้วก็ 29 นะ อยู่ข้างๆกับดาวสว่างนั่นคือดาวแปรแสงที่ชื่อว่า R Corona Australis นะ ก็ เป็นดาวแปรแสงที่มีความสว่างพอสมควรเลยแล้วก็เป็นกลุ่ม molecular cloud ซึ่งประกอบไปด้วยดาวฤกษ์เกิดใหม่เห็นไหมลักษณะก็คือการก่อกำเนิดดาวฤกษ์จะเป็นกลุ่มแก๊สมาเวียนวนกันแบบนี้นะคล้ายๆกับ ไอ้เจ้าตรง NGC 6726 นะแล้วก็มารวมกันเกิดเป็นกระจุกดาวเกิดเป็นดาวฤกษ์เกิดใหม่แบบนี้นะ ซึ่งคิดว่าเป็นเนบิวลาที่อาจจะมองเห็นด้วย กล้องโทรทัศน์ไม่ได้สวยขนาดนี้แต่ว่าเรื่องราวอ่ะชัดมันค่อนข้างสวยมากเลยเรื่องราวเนี่ย มันเป็นคือการแสดงต้นกำเนิดของดาวฤกษ์ที่ดีมากๆเลยนะโอเค แล้วก็จะมี NGC 6541นะ6541 เป็นกระจุกดาวทรงกลมนะซึ่ง อันนี้เขาเจอในปี 1826 จะเป็นกระจุกดาวทรงกลมนี่ อยู่เกือบจะหลุดจากกลุ่มดาวนี้แหละ อยู่ทางนู้นเนาะอยู่ค่อนไปทางกลุ่มดาวแมงป่องซะมากกว่า NGC 6541 นะครับ โซนตรงนี้มีอะไรให้ดูก็คือ เป็นกระจุกดาวทรงกลมที่พอมองเห็นได้จากกล้องสองตาเนาะ คราวนี้เรามาดูเรื่องราวจาก www.constellationguide.com กันเลยครับไปดู Corona Australis ก็เป็นกลุ่มดาวเล็กๆที่ซ่อนอยู่ข้างๆกลุ่มดาวคนยิงธนูกับกลุ่มดาวแมงป่องนะ ขนาดได้เล็กมากๆเลยอันดับ 80 บนท้องฟ้าเนาะเกือบจะเล็กที่สุดบนท้องฟ้าเลยช่วงนี้มีแต่กลุ่มดาวเล็กๆที่เราให้ดูเนาะ ดาวสว่างเนี่ยน้อยมากๆเลยเนาะ จะเห็นว่าดาวสว่างเนี่ยแถวคนยิงธนูกับแมงป่องเนี่ยกลบหมดแถวนี้ไม่สว่างเลยแต่ว่าวัตถุท้องฟ้าก็พอมีให้ดูอยู่บ้างนะ สำหรับเรื่องราวของกลุ่มดาวนี้ Corona Australis เนี่ยเขาก็จริงๆก็มี ตำนานอยู่เหมือนกันนะคร่าวๆสั้นๆก็คือSouthern Crown เนอะก็คือคิดว่ามันมาจากชื่ออะไรก็คืออาจจะมาจากตำนานของเทพไดโอนิซุสเนาะแล้วก็มีเรื่องของ ไอ Corona Australis เนี่ยจาก มงกุฎของที่ เทพเซเมเล่เนาะซึ่งก็คือแบบเขาปลดปล่อยมาจากเทพฮาเดส ฮาเดสเนี่ยเป็นเทพของยมโลก แล้วเขาก็เป็นมงกุฎ ที่ ได้หลังจากที่ไปปลดปล่อยเซเมเล่ออกมาเนาะเรื่องราวเนี่ยซับซ้อนจริงๆเลย ถ้าเกิด ว่างๆใครอาจจะต้องไปลองรีวิวเรื่องของเทพนิยายกรีกในกลุ่มดาวเนาะจริงๆมันมีเรื่อง story ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เอาละเรามาดูที่วัตถุท้องฟ้าดีกว่า นี่คือ R Corona Australis นั่นซึ่งเป็นดาวแปรแสงนะ ดาวแปรแสงมันจะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ 1 หรือ 2 ตัว เช่น R นะ R ก็คือเป็นดาวแปรแสงที่ค้นพบเจอเป็นดวงแรกๆเนาะ มันจะเริ่มจาก R แล้วก็ S T U V อะไรไปเรื่อยๆเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็มาเพิ่มเป็น R R R S R T อะไรอย่างนี้เนาะ เรียงไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เรียงวนไป พอถึง Z ก็เริ่มกลับไปที่ A ใหม่ แล้วก็เรียงมานะ อันนี้ก็จะเป็นการเรียงชื่อของดาวแปรแสงเนาะ เช่นยกตัวอย่างเช่น R Corona Australis ก็จะเป็น ชื่อดาวแปรแสงเนาะ แล้วก็มีวัตถุท้องฟ้า มีเนบิวลา มีกระจุกดาวอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังอะไรไปแล้วเนาะ ว่าแต่มีอะไรอีกนี่ Corona Australis Molecular Cloud ก็เป็นกลุ่ม Dark Nebula ที่ว่าเป็น Nebula แบบมืดๆที่บดบังแสงบริเวณเบื้องหลัง ซึ่ง Molecular Cloud ก็เป็นบริเวณที่สร้างดวงดาวเกิดใหม่หรือ Star Forming Region เนาะ ซึ่งโซนนี้จะเห็นว่ามีทั้ง Dark Nebula สีดำๆ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น Reflecting Nebula ซึ่งก็คือเป็นบริเวณสีน้ำเงินน้ำเงินเนาะที่เรืองๆขึ้นมา แล้วก็มี Emission Nebula ด้วย แล้วก็โอ๊ยตรงนี้ข้างบนนี้ก็จะมี Globular Cluster ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตรงนี้เท่าไหร่เนาะ Globular Cluster มันไม่ได้เกิดอยู่ใน Nebula เนาะ มันเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือภาพ Globular Cluster NGC 6541 เนาะ ก็ซึ่งเป็นลักษณะกระจุกดาวทรงกลมนะ แล้วก็จะมีลักษณะของ Emission Nebula แปลกๆอีกเหมือนกันก็เป็นกระจุกดาว Nebula เกิดใหม่ โซนนี้มันเยอะมาก มันใกล้ทางช้างเผือก มันจะมี Nebula สวยๆให้ชมเต็มไปหมดเลย Coronet Cluster เนาะ ก็จะเป็นOpen Star Cluster ก็คือเป็นกระจุกดาวเปิดเนาะ บางอันนะมันมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าและไม่ใช่วัตถุที่สามารถสังเกตได้จากกล้องโทรทัศน์ทั่วไปเนาะ แต่ว่าจากความงามบนท้องฟ้าก็จากกล้องโทรทัศน์เช่น ESO Very Large Telescope หรือว่ากล้องโทรทัศน์ Hubble ก็ได้เผยความจริงบนท้องฟ้าเอามาให้เราชมกันเต็มไปหมดเลย วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดี
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ